สบายดีเบิดคู่ทุกคนจ้า วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือน เก้า สองพันหกสิบสี่ จะมาลงแนวทางฮานอยให้ แล้วก็มีลาวสตาร์ลาวสามัคคีเด้อขอให้เฮงวันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือน เก้า วันนี้จ้า ก่อนจะนำเลขไปฟังคำเตือนก่อนครับผมคำเตือนเลขที่หายไปเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าหวยมันจะออกอะไรเนาะดูเป็นเพียงแนวทางขอให้เฮงเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยจ้า ขอบคุณครับ เอาเข้ามาเอาเลขกันเลยเนาะพี่น้องเนาะวันที่ ยี่สิบหก เดือน เก้า สองพันหกสิบสี่ลาวสตาร์ให้เด่นไปที่ ห้า กับ สี่ จับใส่เนาะเรียงให้ไป เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง จับใส่ไงครับ ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เลยมี เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วแต่พี่น้องชอบเลย ทีนี้เจาะจับให้มี สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า แปด เน้นไปที่ สี่ ศูนย์ กับ ห้า แปด เลขสามตัวให้ไป เก้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า แปด เด้อบนล่างเลยเนาะลาวสตาร์วันนี้บนล่างปิ้นกลับด้วยเนาะขอให้เฮงจ้าอ่ะเราไปต่อเลย ฝนก็จะตกเนาะ
พาคุณอะ
อืม อ่ะเรามาต่อที่ลาวสามัคคี วันที่ ยี่สิบหก เดือน เก้า วันนี้เนาะอ่าเด่นไปที่ สาม ตัวเด่น สอง แปด เจ็ด เรียงให้ไป ศูนย์ หนึ่ง สาม จับใส่ไงครับ สอง แปด สอง เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม แล้วก็เอาเรียงเอาตัวเด่นเนาะจับใส่ตัวเรียงมี ศูนย์ สอง ศูนย์ อ่า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม เนาะ ตามนี้เนาะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม บนล่างเลยปิ้นกลับด้วยขอให้เฮงเด้อลาวสามัคคีวันนี้จ้าขอให้เฮงจ้า อ่าไปต่อเลย เราไปต่อที่ฮานอยเวียดนามสี่รอบสี่เวลาของเราเนาะวันที่ ยี่สิบหก วันนี้ เมื่อวานนี้เข้าสวยทั้งสามทั้งลาวสตาร์ทั้งอ่าลาวสามัคคีเนาะเข้าสวยงาม แล้วก็มีฮานอยของเราอีกเนาะเข้าสวยงามเลยเมื่อวานนี้เนาะวันที่ ยี่สิบห้า เข้าเต็มๆเนาะเข้าสวยๆเลย วันนี้จะเข้าต่อไหมวันนี้วันที่ ยี่สิบหก เนาะให้เด่นไปที่ ศูนย์ กับ หนึ่ง เรียงให้ไป สอง สาม สี่ ห้า หก เนาะจับใส่ไงครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง อ่า หนึ่ง หก เนาะแล้วก็มีเอาเลขเรียงจับใส่กันเนาะมี สอง สาม สอง ห้า สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สี่ ห้า สี่ หก ห้า หก เนาะผมเน้นให้ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เน้นไปที่ สาม ศูนย์ กับ สาม หนึ่ง กับ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ปิ้นกลับด้วยเนาะ ทีนี้สูตรเทียบเรามาดูสูตรเทียบสำคัญสำคัญเหมือนกันเนาะสูตรเทียบทำออกมาได้ สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เนาะผมคิดว่าน่าจะเข้าเลขเรียงวันนี้เนาะน่าจะเข้าเลขเรียงพี่น้องเลขเรียงจับใส่กันได้เลยเนาะผมเจาะให้ไม่มีเลขเรียงผมเจาะให้ตัวเน้นเลยตัวที่ผมชอบเนาะถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมเน้นให้พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองอันนี้สูตรเลขสามตัวเนาะสูตรเลขสามตัวก็เข้าอยู่เมื่อวานนี้เข้าเนาะ เข้าอ่าไปเข้า หลุดไปแต้มเดียวเองเนาะมีสี่ สี่ศูนย์แปดเนาะมันออกห้าศูนย์แปดก็เข้า เข้าของเราเหมือนกันเนาะก็เข้า พลาดไปแต้มเดียวเองเนาะสูตรสามตัววันนี้ให้ไปประมาณนี้เนาะขอให้เฮงเด้อ ฮานอยวันที่ยี่สิบหกเดือนเก้า สองพันสี่วันนี้จ้าทั้งสี่เวลาขอให้เฮงบนล่างเลยปิ้นกลับด้วยจ้า เอาถือว่าเอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะขอให้เฮงๆเด้อวันที่ยี่สิบหกเดือนเก้าวันนี้เนาะขอขอบใจสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอขอบใจผู้ที่กดติดตามเนาะก็ขอบใจหลายๆพี่น้องเฮาสบายดีกว่าทุกคนทุกคนสบายดีจ้า